มันคล้ายๆ ไข่เห็ดละโงกพี่น้อง แกงเห็ดเนี่ย
แซ่บปะ คนเนาะ
มีลูกโดดนะแม่ คล้ายกันกับเห็ดละโงกครับพี่น้อง เหมือนกันเลย
เวลาแกง สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดี สบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดทุกผู้ทุกคน มื้อนี้มาพบกับช่อง
สาวในพาแซ่บอีกแล้ว
สาวในพาแซ่บ พาพี่น้องมากินแกงเห็ดไข่ แกงไข่เห็ดฟางพี่น้อง ใส่ชะอม ใส่
นี่เป็น
น้ำยานาง มีลูกโดดนำพี่น้อง
โอ้ย มา มา
มาแซ่บๆ นำกัน แกงแบบแกงหน่อไม้
ข้าวเหนียวพี่น้อง
เบิ่งน้ำเหนียวเข้มข้นเลยพี่น้อง มาแซ่บๆ
แกงไข่เห็ดฟาง
แกงฮ้อนๆ เลยพี่น้อง บรรยากาศคือเก่าพี่น้อง
จ้ำน้ำก่อนนะ
มา
แซ่บปะ เป็นยังไง บ่เคยกินปะ
แซ่บ มันคล้ายๆ ไข่เห็ดละโงกพี่น้อง แกงเห็ดเนี่ย
แซ่บปะ แซ่บมาก
มื้อนี้งดตำพี่น้อง มีพี่น้องเม้นมาบอกพี่น้อง เจ้ากินอย่างอื่นบ่เป็นบ่ เพิ่นว่า กินเป็นแต่ตำนี่บ่ เพิ่นว่า กินเป็นคือกันพี่น้อง แกงก็ได้
ตำก็แซ่บ แกงก็แซ่บ มา
เฮากินตำกินจั่งใดก็บ่เบื่อพี่น้อง กินได้ทุกมื้อนะ ถ้ากินอย่างอื่นน่ะ มันเบื่อ มันบ่ค่อยอันนั้น
แกงจะนำใบยานางแบบข้นๆ เนาะ
แกงเหมือนแกงหน่อไม้อะพี่น้อง ใส่น้ำยานาง ใส่ข้าวเบื่อ ใส่
เสียดายบ่มีไข่มดแดงเนาะป้า
เปิดตู้ ใส่ไข่มดแดงนำแซ่บ
ยามนี้ใกล้แล้วล่ะ
ยามนี้ไข่มดแดง
มาฟังคุณลูกก่อน
มีลูกโดดนะแม่ เห็ดนี่มันคล้ายกันกับเห็ดละโงกครับพี่น้อง เหมือนกันเลย
เวลาแกงมันลื่นได้ มื้อนี้ลมนะ เลยอัดบ่อนนี้ ปกติอัดไปทั่วหมดเนาะ
แดดกำลังมา
อยากกินเมนูนี้ตั้งนานละ
ยำกรุบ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  ไข่มันพี่น้อง
จับขา มันแก่ แก่มันแรงนะ คอฮ้องกรอบๆ กินกะท้องฮ้อง เบิ่งเพิ่นมา ว่าลูกชิ้นเด้ มีแม่นเด้
ไข่เห็ดหยัง
เอามันบ่ กินนะ กินละ ตำบ่เข้าก่อน
กินแล้วบ่
เดี๋ยวแม่มา เอาเห็ดมาเสิร์ฟอีก เต็มหม้อ ครึ่งหม้อนะ
แซ่บเลยพี่น้อง ซดน้ำ
บ่เอามาสิลูก
เอา
เอาพี่น้อง ลา
เอา แล้ว พี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ยังเหลืออยู่หน่อยหนึ่งพี่น้องเนาะ บ่หมดพี่น้อง
เหลือสี่ลูก
ซดน้ำมันก็อิ่มไวนะพี่น้องเนาะ เอา สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงส่ำนี้เนาะพี่น้อง คลิปหน้าพ้อกันใหม่ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามพี่น้อง ถ้าอยากให้พี่น้องอยากให้
กินหยัง
กินหยัง เมนูหยังก็เม้นมาบอกได้พี่น้องเนาะ
กล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ
สวัสดี สบายดี